สวัสดีครับขอต้อนรับเพื่อนกลับเข้าสู่ช่องต้องไปสักครั้งนะครับเอาละครับวันนี้ก็เป็นอีก EP หนึ่งที่เรายังอยู่บนเกาะช้างนะครับ แต่วันนี้คือเราอยู่ฝั่งเกาะช้างเลี้ยวขวา ซึ่งเป็นที่พักอีกที่หนึ่งตอนนี้เราก็ได้มาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เหตุผลที่เราออกจากที่แรกมาเช้าก็คือ เราจะมีโปรแกรมวันนี้นะครับ คือจะออกไปดำน้ำถ้าเดานะว่าเหตุผลที่เขานัดดำน้ำตอนเช้า เพราะอะไรหนึ่งคือ ถ้าเป็นตอนเย็นอ่ะอย่างเมื่อวานที่เราถ่ายดูอ่ะคือน้ำมันจะลงแค่ช่วงบ่ายน้ำก็เริ่มลงแล้วเขาบอกว่าประมาณ 2:45 ซึ่งเขานัดเรา แต่ถ้ามันประมาณ9 โมงอ่ะ9 โมง 10 โมงอ่ะกว่าจะรอคน แล้วไปดูว่าดำน้ำในครั้งเนี้ยที่เกาะช้างเนี่ยจะเป็นแบบไหนจะคล้ายๆแบบที่เราเคยไปดำกันมาหลายๆคลิปหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้ขอตัวไปกินข้าวก่อน เจอกัน อันนี้ ไปไหนครับ
ไปดำน้ำค่ะ
มารับ ใช่เขามารับแล้ว ไปเดี๋ยวไปลุยกันว่าจะเป็นยังไง
ใช่
ยักษ์เล็กยักษ์ใหญ่แล้วก็เกาะหวานครับ
ก็คือเราสามารถดำได้ทั้งสี่เกาะ
ใช่ครับ
เกาะไหนสวยที่สุดคะ
เกาะลัง เกาะลังเกาะหวาย
อันนี้จะเป็นเรือลำใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะเขามีอาหารกลางวันให้ด้วยใช่ไหม
มีครับเป็นบุฟเฟ่ต์ครับ พี่เดินตักกี่รอบก็ได้ให้พี่อิ่มเต็มที่เลย
ก็จะมีประมาณ4เกาะ
ใช่เกาะอะไรบ้าง
เกาะแน่ๆนะน้องอ่ะหนึ่งละ เพราะเดี๋ยวตกเรือ <laughs> เกาะได้ยินอย่างเดียวคือเกาะลัง
เออ เกาะรังเกาะหวายเกาะยักษ์เล็ก
ใช่ ใช่
ยักษ์ใหญ่
ยักษ์นะจ๊ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเลยโอเคครับตอนนี้ขึ้นรถไปที่เรียบร้อยแล้วเขาน่าจะ วนไปรับคนอื่นอีก ตามเขาเรียกว่าตามที่พัก ก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ตอนขึ้นเรือครับตอนนี้ขอตัวนั่งรถก่อนแล้วเดี๋ยวไป
ใช่
ดูกันว่าดำน้ำในทริปนี้จะเป็นยังไงกับเรือลำใหญ่ ซึ่งเราก็เป็นส่วนมากเราไม่ค่อยได้ดำเรือลำใหญ่นะ ตัวระวังหก ตัวต้องทิ้งเลยตัวต้องรีบกินหก แล้วเดี๋ยวไปเจอกันครับ ขอเกาะแน่นๆก่อน
เดี๋ยวพี่ไป จ่ายค่าอุทยานด้านนู้นนะครับ
โอเคครับตอนนี้ก็ ถึงกันที่
ไปไปไป
ไม่รู้เราไปลงเรือตรงไหนตรงไหนวะ หรือว่าเราต้องขึ้นรถอีก
ตามเลยนะตามไปเลยนะครับ
อ๋อ ครับตอนนี้เราก็อยู่บนเรือที่เรียบร้อยแล้ว ครั้งแรกนะเรือที่เริ่มจากปกติเราไปสปีดโบ๊ทกันเรือออกแล้วเดี๋ยวไปดูครับว่าการดำน้ำในครั้งนี้จะ สนุก หรือจะออมแค่ไหนเดี๋ยวเจอกัน
กลัวออก
ใช่ครับ
Okay นะครับ everyone, and now is the boat we have to go to the national park and we have 1.5 hour from here. We go to the first stop, 1.5 hour from here. We go to the first island. And so would you like some drink? We have a free coffee and free water. It's downstairs นะครับ This for free for all day. But everyone have to go take by yourself. And also this the boat, we have a toilet downstairs. The toilet here.
เป็นไงบ้างครับ หลับไปตื่น
อันนี้รับกี่อันครับ อันเดียวพักที่ไหนครับ เป็นสมุดชั้นหรือห้องครับ
<laughs> ไอ้มีราคานะ ทำหายเท่าไหร่นะ
เพราะว่าปี3ดีแล้ว
1,200
โอเค เดี๋ยวเราหายสองเลย
น่าจะได้ครับผม
เดี๋ยวเขาจะให้ตัว
เอากี่อันครับผม
ดำลงไปเก็บ
อันเดียวเนาะ
ได้ดิ เดี๋ยวเอาคอนเทนต์นะไม่เอานะ
ไม่เอา
ใกล้ถึงแล้วนะครับเกาะข้างหน้าของเรานะ
ตอนนี้เราก็ถึงกันที่เกาะนะเรียกว่าอะไร
เกาะยักษ์ใหญ่
เกาะยักษ์ใหญ่
ใช่
ที่เรียบร้อยแล้วครับนี่ เขาให้ดำน้ำตรงนี้
อยู่ฝั่งนี้ ส่วนยักษ์เล็กจะอยู่ใกล้ๆกันตรงนู้น
ใช่ครับก็อาจจะไปดำต่อไปอยู่แล้ว
เดี๋ยวไปดูว่าน้ำข้างล่างมันจะใสแค่ไหน อุ้ย เห็นจากตรงนี้ก็รู้เลยว่าใสอ่ะ
น้ำใส
ตื่นเต้นไปดูกันดีกว่า
น้ำใสถ้าถามว่า ดำน้ำทำไมถึงต้อง มาดำทุกที่ใช่ไหมครับแต่ละที่มันก็คล้ายๆกัน ซึ่งมัน คล้ายกันก็จริงครับแต่คุณจะรู้ได้ไงว่า แต่ละที่อ่ะมันน้ำมันใส หรือไม่ใสก็ไหนๆแล้วก็มาแล้วอ่ะคืออยากให้มาลองดูทะเลแต่ละที่ มันอาจจะมีความไม่เหมือนกันก็ได้ นะครับตอนนี้ก็เขาให้เวลาประมาณ45 นาทีของเกาะนี้ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะไปเกาะอื่นต่อ อันนี้ขอตัวดื่มด่ำกับ ทะเลโลกใต้ทะเลก่อน เพราะว่าต้องเก็บภาพและบรรยากาศไปเยอะๆไปฝาก FC ที่ดูอยู่ นะครับเดี๋ยวไปเจอกัน เขียวหวาน
แกงเขียวหวานผัดเปรี้ยวหวานแล้วก็ผัดวุ้นเส้น
ตอนนี้เราก็ถึงกันที่เกาะลัง
เกาะรัง
ใช่ครับที่เรียบร้อยแล้ว ก็ เจ้าที่เขาบอกว่ามันไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม ให้เราไปนั่งพักกันเฉยๆ ซึ่งที่เกาะนี้มันก็อยู่ในอุทยาน ที่อะไรวะ
อยู่ในเขตอุทยานเหมือนกัน
อุทยานอะไร
เอ้าอุทยานแห่งชาติ
เนี่ยหมู่เกาะช้าง
โห
<laughs> ไปทุกที่ ลืมชื่อตลอดน้ำใสจริงว่ะ โดนเลยปะ กำลังจะไปขึ้นเรือแล้วครับแล้วจะไปอีกเกาะหนึ่งคือเกาะที่3
ชื่อว่า
ยักษ์เล็กหรือเปล่านะเดี๋ยวไปดูก่อนว่าเราจะไปเกาะ
ป่าอีกอะ
ไม่เราจะไปเกาะยักษ์เล็กจริงหรือเปล่า
จริง
ใช่ป่ะไอ้เกาะที่อยู่ฝั่งขวาป่ะ เพราะตอนนั้นเราทางซ้ายป่ะ เดี๋ยวไปรอลุ้นครับตอนนี้ก็ไม่แน่ใจ นะครับเดี๋ยวไปเจอกันบนเรือครับแล้วไปเจอกันอีกเกาะหนึ่งเขาเรียกแล้ว อันนี้คือสัญญาณ ที่เขาเรียกขึ้นเรือเขาจะบีบแต่ ไปเจอกันบนเรือ
เดี๋ยวมาดูกันว่าเกาะนี้มันจะใสเหมือนเกาะนู้นไหม คือมันอยู่ใกล้กันเลยอะ อันนี้ยักษ์เล็ก อันนู้นยักษ์ใหญ่ นี่ยักษ์นะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย
แสบตา เมื่อกี้โดดมาแล้วน้ำอะไรมันเข้าจมูกอะ
เออจมูกแสบ
ไม่ได้ปิด ไม่ได้อุดจมูก เดี๋ยวเราจะต้องว่ายเข้าไปในนู้น
ใครที่ ไม่อยากลงนะก็อยู่บนเรือได้ครับ ซึ่งเรือลำเนี้ย มันเหนื่อย ซึ่งเรือลำเนี้ยมันจะไม่โคลงเคงใช่ไหม อยู่บนเรือได้ครับ แต่ถ้าเป็นพวกสปีดโบ๊ทอ่ะ ไม่แนะนำให้ อยู่บนเรือเพราะว่าจะเมา หอยเม่นเต็มเลยครับเมื่อกี้ หอยเม่นเยอะมาก ไม่กล้าแบบไปใกล้ๆเลย
ข้างล่างอ่ะ
ใช่หอยเม่นเยอะ
เขาบอกว่าคือเกาะไอ้เกาะยักษ์เล็กเนี่ยมันไม่ได้เล็กหรือว่าใหญ่กว่ายักษ์ใหญ่ที่เราไปดำตอนแรก
อ่า ใช่
โหว่าถ้าใครฟิตก็ ว่ายวนรอบเกาะได้เลยฟิตปะ
ใช่มัน สามารถว่ายวนรอบเกาะได้
ฟิตปะ
ไปปะล่ะ
ไม่ไป ไม่ไป
วนมาอีกทีนึงอ้าวเห็นเรือไปแล้ว
เออไม่ดีนะเอาเรือไป แต่น้ำใสน้ำใสจริงเขาบอกว่ามันมีช่วงที่ใสกว่านี้ใช่ปะ
ใช่มีชื่อใส่คนนี้อีก
แต่ว่าเวลามาดำน้ำนะต้องระวังว่าอย่ายืนบนปะการังหรือว่าอย่าใกล้ปะการังแล้วยิ่งเกาะที่เขาไม่ให้ขึ้นอ่ะ ต้องระวังเพราะว่า
ใช่
ตรงแนวปะการังก็จะมีพวก หอยนางรมพวกเปลือกหอยอะไรอย่างเงี้ย
หอยเม่นด้วย
ใช่แล้วหอยนางรมอ่ะเปลือกมันคมมาก
น่าจะคือหอยเม่น ใช่
ข้างล่างหอยเม่นก็ถ้าโดนอ่ะร้องอ่ะ
ใช่เรียบร้อย
ใช่ก็ระวังระวังกันหน่อย
โอเค ไปเดี๋ยว
เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกเกาะหนึ่ง
อีกเกาะหนึ่งเกาะสุดท้ายคือเหมือนเขาจะไม่ให้ลงใช่ไหม
ใช่
เราไปดูกันหน้างานดีกว่าว่า
ไม่เกาะสุดท้ายอ่ะให้ดำน้ำเหมือนกันแต่ก็คือใช่ค่ะไม่รู้ว่าจะใสหรือเปล่าแต่เขาว่าปลาเยอะแน่นอนเดี๋ยวไปดูกัน
จะได้ลงไหม แต่เขาบอกมันใส โอเคครับไปเดี๋ยวไปดูนะครับเจอกัน ตอนนี้เราก็ดำน้ำเกาะที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ เรากำลัง
ระหว่างทางที่จะไปเกาะที่สี่เกาะสุดท้ายเติมพลังก่อน มะม่วงกะปิกะปิหวาน
อันนี้คืออ่อมมาก มาครับดูเกาะสุดท้ายครับว่า มีหน้าตาเป็นไง
ค่ะ
เขาแจกคนละ2ไม้ขอบคุณครับ ได้ อาหารว่าง มื้อสุดท้ายนะ
อาหารว่างที่ไหน ว่าง
ไม่ว่างมือเต็ม มือเต็ม
ระหว่างเดินทางเพราะว่าเราต้องใช้เวลาเดินทางไปเกาะหวายอีก1 ชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่งใช่ครับ
ขอบคุณค่ะ ผลไม้
ผลไม้ นี่คนเดียว2ไม้เลยเหรอ
คนละไม้เหรอ เนี่ยเดี๋ยวเขากินเสร็จตัวก็เอาไม้ไป แถมให้อีก2ไม้
ตอนนี้เราอยู่กันที่เกาะหวาย Let's go ล่าสุดครับ
เขาบอกว่าให้ซื้อขนมมาให้ปลาใช่ปะ
ปลาเยอะเอาปลาเยอะ
ข้างล่างอะเยอะจริง
ใช่ทางบนไม่มาเลย
ปลาตีนอะ
<laughs>
ดำไปเห็นตุ๊บป่องตุ๊บป่องเห็นปลาตีน
ไม่เห็นปลาขึ้นมากินเลยว่ะปกติ
ดำ
คนกินเลยว่ะ
ฮะ
มีปะ ไม่มีเลย
มีอยู่มีอยู่
จะขึ้นปกติมันจะขึ้นมากินแล้ว
อ๋อ
ใช่
ต้องลองก่อน ไม่ลองไม่รู้
อย่าให้มันโดนน้ำนะ
ฮะอ่ะ ครึ่งนึง เออกินก่อนเลย
อืม
อุ้ยนี่ป่ะ
<laughs> ตามมาแล้วตามมาแล้ว เริ่มวิ่งไปแล้วพี่ยืน นู่นนู่นตามมา ฮะ ก็คน
อ่า ถ้าถามว่าปลาเยอะไหมปลาเยอะ แต่ว่ามันต้องเอาขนมมาล่อ เพราะว่าถ้าแบบดูแล้วให้มันมา
ใช่
มันไม่มา
ไม่มา
แล้วก็น้ำขุ่นเพราะว่าน้ำเริ่มลดแล้ว
ซื้อกินดีกว่าซื้อกินดีกว่า
แต่อร่อย
อะไร หิวอะไรเนี่ยหิว
เกาะนี้เป็นเกาะท้ายแล้วแล้วเดี๋ยว เราไปเจอกันที่ที่พักเลยดีกว่า
ใช่ครับไป เป็นไงบ้างครับทริปวันนี้